นูมิตรูนูชาแล้วนูเออ
เออเห็นมา
สวนกันมันมันต้องขับช้าๆแล้วน้ำชู
สวัสดีค่ะ วันนี้เอาข่าวพายุโซนร้อนลูกใหม่ ซึ่งคาดว่าจะขึ้นฝั่งที่จังหวัดนราธิวาสหรือภาคใต้ตอนล่างของเรานะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ เปิดเผยโดยทีมกรุ๊ปนะคะ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คาดว่าเส้นทางพายุลูกใหม่เนี่ยจะขึ้นบริเวณภาคใต้ตอนล่างของไทยค่ะ พายุโซนร้อนจากทะเลจีนใต้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณจังหวัดนราธิวาส และมีผลทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากบนพื้นที่ดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ฝนตกหนักถึงหนักมากที่นราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลา สตูล ฝนตกปานกลางในพื้นที่บริเวณใกล้เคียง พัทลุง นครศรีธรรมราช ตรัง และกระบี่ ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ฝนจะตกหนักถึงหนักมากที่ยะลา ปัตตานี สงขลา พัทลุง นครศรีธรรมราช สตูล ตรัง กระบี่ ภูเก็ต ฝนตกปานกลาง บริเวณพื้นที่ใกล้เคียง คือนราธิวาส สุราษฎร์ธานี และพังงา สำหรับท่านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ ก็ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะเที่ยวทะเลช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องติดตามข่าวพยากรณ์อากาศไว้บ้างนะคะ เนื่องจากว่าฤดูฝนปีนี้เนี่ยมาช้ากว่าทุกปี ถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ยปกติทางฝั่งอันดามันก็จะสวย นิ่งสงบและสามารถเที่ยวได้แล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีฝนอยู่ ถ้ายังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ